สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl นกแก้วตู love love จ้ะ วันนี้ ดูอะไรผลงาน ซูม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  ผลงานการเพาะ เมล็ด ซูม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 นี่ มะม่วงเบาแตกสองกิ่งสวยงามมาก อันนี้ไว้ท่ออากาศ ท่อหายใจ นี่ก็มะม่วงเบา หลายกิ่งเลยจ้า อันนี้ก็มะม่วงเบา จากเม็ดเดียวนะ แกะเปลือกลาออกก็ได้หลายเม็ด อยู่ รดน้ำก่อน จะได้ชื้นชื้นแฉะแฉะ อันนี้น้ำเสาข้าวกับ กับ เครื่องดื่มชูกำลังจะมา แช่ แช่กิ่ง พอตัดทิ้งเสียดาย กิ่งสวยซะด้วย นี่ นี่ มาลองดูซิว่า จะเกิดไหม จะมาแช่น้ำยา เร่งราก ง่ายๆสไตล์ Matza ชีวิต ปรัชญาชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง เก็บตังไว้ ไม่ต้องใช้ตังก็ได้ ก็มีต้นมะม่วงเบากินแหละ นะ ดิน สองปี สามปี มะม่วงปลูกจาก ปลูกจากเม็ด จะมีรากแล้วก็จะ แข็งแรง อันนี้เดี๋ยวจะลองปักชำดูที่อันนี้มะม่วง เอ่ออกร่องทอง เดี๋ยวจะลองเอาตรงนี้ปัก นะจ๊ะ ฝากดูไลฟ์สดด้วยนะจ๊ะ เข้าไปคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ไว้ที่คลิปได้นะคะ ทุกคลิปขอบคุณที่กด เป็นกำลังใจให้นะคะ กด Subscribe กดไลค์ให้ช่อง Matza kl ขอบคุณมากเลยจ้า นะ เราจะดูการเจริญเติบโตของ มะม่วงเบา นะจ๊ะ แก้วตูขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณจ้า